ไม่คือมาที่ชโลมชโลมทำไงยิงหรือเปล่ายิงแล้วโอ้โหข้ามการนะครับแต่ ไม่ทันแน่นะครับสี่ประตูต่อสอง เตะทิ้งขึ้นมาเอาเลยยังไม่หมดเวลาครับ ขวัญใจขวัญใจโดนแต่ผู้รักษาประตู จากลูกตั้งเตะนะครับจากเขตประตูนะครับแน่นอนเป็นฝ่ายได้บอลนะครับ โต้งโต้งให้ใกล้ที่ทูลทูล ทูลพาบอลขึ้นมาลูกนี้ออกมาที่สามสิบสามดึงซ้ายเข้ามา หักมาลูกนี้ยังได้อยู่โอ้โหคล่องแคล่วจริง แหมนี่ครับพลังของ เอลงแต่สกอร์ตามอยู่สองลูกไม่ทันหรือเปล่าครับ ชโลมตักเข้าไปในไม่ดีครับ ง่ายเกินไป ทิ้งออกมาที่กุ๊กกุ๊กแทงมาให้ขวัญใจขวัญใจโอ้โหโดนผู้รักษาประตูลงกวาดได้ ยังได้อยู่ครับที่กุ๊กโดนเด้งยังได้อยู่ดึงเข้ามาเสร็จเลยครับตรงนี้เนนงเนนงเดี๋ยวที่เอาละครับโอ้โหเบอร์แปดจับบอลไม่ดีลูกนี้ว้าว โดนเบรกเกมนะครับ จะโต้กลับเร็วนะครับโดน เปิ้ลนะครับไปเบรกเอาไว้นะครับเกมเอาละครับออกมาด้านซ้าย ด้านซ้ายทีแทงเข้ามาให้เน่นงเน่นงดึงมา ดึงมาครับ ผลแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับสำคัญที่เราต้องเล่นสนุกนะฮะเล่นสนุกอย่างเดียวนะฮะเราไม่ได้กะเกณฑ์อะไรบ้างเอาเน่นงเน่นง จิกไปโอ้โห เอาเลยครับผ่านหรือเปล่า แหมยิงขึ้นมา เน่นงนะครับทำไป อ๋อยิงตรงนี้แหม หมดเวลาการแข่งขันนะครับสามประตูต่อสี่นะครับสี่ประตูต่อสามนะครับประตูของเทวราชนะครับชนะเน่นงครับรู้จักกันครับรู้จักกันก็ขอโทษขอโพยครับ เราไม่ใช่ใครครับพี่น้องกันชัดๆเลยนะครับครอบครัวเดียวกันหมดเลยที่มาแข่งขันในวันนี้นะครับ ลงวอร์มได้เลยนะครับนพรัตน์ไม้หอมแล้วก็ วี ไอ พี หัวหินนะครับวอร์มห้าทีนะครับเดี๋ยวให้กรรมการมีคนเดียวพักแป๊บนึงนะครับพักดื่มน้ำสูบบุหรี่นะพักหนึ่งนะครับ ให้เกียรตินะครับให้เกียรติศิลปินนะครับให้เกียรติกับทีม วี ไอ พี หัวหินด้วยนะครับนี่คือครูบาอาจารย์ทั้งเลยนะครับ เหมือนกับรุ่นใหญ่ๆนะครับจากนะครับหัวหินนะครับเพชรบุรี นะครับ นี่เกมฟุตบอลโดยแท้นะครับเล่นกันทีมนี้สนุกแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยว่าทีม วี ไอ พี หัวหินนี่ ฟุตบอลนี่ชัดเจนเหลือเกินครับสนุกแน่นอน ไม่ต้อง อายุเกินแน่นอนนะครับอายุเกินสี่สิบแน่นอนครับ ก็นพรัตน์นี่ตัวน้อยนะครับก็ต้องดึงทีม วี ไอ พี หัวหินมาช่วยด้วยนะฮะ สนุกนะครับให้มาเป็นเกมฟุตบอลได้
ไม่ไม่มีใครพากเลยพี่
วอร์มไปก่อนนะครับวอร์มไปก่อนห้าทีนะครับให้กรรมการได้พักนะครับกรรมการมีคนเดียวนะ
ช่วยช่วยสีแดง ตามตรงนั้นตามตรงนั้นให้จุดโทษ โอ้มีจะเอาประตู เป่าจุดโทษหายอะไรลูกนั้นเป่า
รู้จักกันไว้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากหัวหินนะครับมีอะไรเดือดร้อนให้โทรกิ้งเดียวสบายเลยนะฮะ โดนตำรวจจับเป่าเมานะครับท่านติดคุกไปเลยนะครับไม่ต้องห่วง เออ เหตุการณ์นี้ต้องรับผิดชอบเองนะครับเพราะว่าไม่ไหวฮะเมาแล้วก็โดนจับนี่ไม่ใช่แล้ว โอเคโอเคครับกรรมการเดี๋ยวหมดคู่นี้ก็พักนะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะวอร์มกันก่อนนะครับเดี๋ยวกรรมการลงนะ ขวัญใจห้าประตูนะฮะพัฒนานำสาม เนโนรู้สึกว่าจะสองหรือสามนะครับ ตอนนี้ตั้งมาที่ขวัญใจไปตีนะครับ สี่ห้าลูกนะครับ ช่วยดาวซันโว เด็กวันนานก็มาดูความเรียบร้อยนะครับของทีมนพรัตน์นะฮะ นพรัตน์นี่ก็มีลูกผสมนะครับพี่ออสจากหัวหินก็ลงไปช่วยนะฮะ เออมีติวเตอร์นะครับนี่ผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหินนะครับ ไม่มีอะไรมาเลยนพรัตน์ไม้หอมชุดเชิ้ตก็ไม่มีทำสุดยอดจริง อยู่ไหนเนี่ย หัวหน้าทีมไปไหนเรากลับบ้านไม่ยังไม่รู้เอาใครยังไม่เสียค่าสมัครเชิญเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ท่านต้องชำระเลยนะ น้ำอัดลมด้านในนะครับน้ำส้มด้านนอกนะครับ จากพี่หนุ่มเหน่งของเราฮะ น้ำส้มอร่อยเอาละครับ กรรมการเรียกนะครับ เริ่มเลยนะครับเริ่มการแข่งขันนะครับในระหว่างทีม วี ไอ พี หัวหินกับนพรัตน์ไม้หอมนะครับ อย่าคิดมากนะครับเรามาร่วมสนุกนะครับสังสรรค์นะครับเราไม่เจอกันนะครับในด้านการทำงานแต่หาเวลามาเจอกันนะครับในการแข่งขันฟุตบอลนะครับเชื่อไมตรีนะครับต่อกัน มีอะไรก็ปรึกษากันมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับขอโทษขอโพยกันครับ เอาละครับหัวหิน วี พี หัวหินได้ทำการ ได้เริ่มเล่นก่อนนะครับ ไทนี่วัฒนานันท์กับบรรทูลสอเทวราชครับ หัวหินเตะโด่งนี้มาสามตัวรับสบายครับมันฉลับนิดนึงฮะ เอาละครับ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ที่นพรัตน์ไม้หอมดึงมา ดึงมาตักทิ้งซ้ายมาให้พี่ออสแหมลูกนี้ เรียนตรงนี้มา วีพีหัวหินดึงมาลูกนี้ยังได้อยู่ครับนพรัตน์ตัดบอลได้ ตัดซ้าย ลูกนี้ยังได้อยู่แทงเข้ามาตรงไหนติดหัวหิน วีพีหัวหินดึงกลับรอ ไปจ่ายแล้วฮะ ขอบคุณพี่บรรทูลนะสอเทวราชนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีมาจ่ายแล้วนะแต่เช้าไปนิดนึงฮะ เอ๊ะใบเหลืองนี่โดนใบอะไรไม่รู้ พีพีลูกนี้ยิงลูกนี้แหมไม่ไม่เข้ากรอบนะครับทำกันดีนะครับ บอลตามช่องเลยนะครับทีมวีหัวหินนี่มีแต่ ครูบาอาจารย์ทั้งเลยครับนี่ นะครับยังได้อยู่ วี พี หัวหินดึง ยังแต่โดน วี พี หัวหินตัดได้ลูกนี้ หัวซ้ายแทงเข้ามาใน แทงเข้ามาในลูกนี้ยังได้อยู่ครับ วี พี หัวหินดึงเข้ามากลาง เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแทงมาให้สิบเจ็ด วี พี ออกมาด้านซ้ายลูกนี้ยังได้อยู่ครับออกข้างไปแหมลูกมัน ไปนิดเดียว โอ้ย วี พี นั่งนานไปหน่อยครับ เตะบอลได้ครับหยุดไปเกือบสองชั่วโมง ผิดผิดพลาดที่วัฒนากันนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จาก วี พี โอ นะครับเอาได้อยู่ครับเอามาที่เจ็ดสิบเจ็ด พี่หมูติดไปแล้วนะ หมู มึงอะหมูหมู ใครมีใครมียากันยุงขอขอให้ผมบ้าง ผมไม่ไหวแล้ว เสียงเสียงเบาๆหน่อยครับเสียงเบาๆหน่อยเสียงดังไปแล้ว เสียงเบาๆหน่อยได้ยินมาถึงนี่เลย เสียงดัง เดี๋ยวก็เงียบ เอาแนะนำไปแล้ว นี่ เอานพรัตน์โดนไปหนึ่งลูกแล้วแหมมูแต่มูแต่ทายากันยุงอยู่นะฮะเอาละครับ วี พี หัวหินนี่เล่นตามช่องนะครับ อย่าไล่ต้องไล่ให้จนนะฮะ แหม ยังได้อยู่ที่ วี พี หัวหินนี่เล่นไม่มีกระชากลากเลยนะครับเล่นตามช่องนะครับเห็นก็ให้เห็นก็ให้นะ ก็มีบางตัวนะครับที่มาช่วยนพรัตน์ไม้หอมนะครับสี่สิบ และกับตันทีมก็ไปไหนครับไม่เห็นเลย ได้อยู่ที่ วี พี หัวหินสามสิบหกนี่คล่องแคล่วเลยครับถึงแม้จะนี่อายุนี่เกือบเกือบเลขห้าเลยนะเลยฮะ อายุห้าสิบกว่าก็มีอ้าวได้อยู่ ได้ครับทันกันครับทันกัน วี พี หัวหินเดินมาลูกนี้ เอาละครับได้จนหรือเปล่าไม่จนครับ เซตบอลกลับมามือมา เอาในมาพี่ออสเข้าไปเล่นแหม นิดเดียวเฮ้ยเกือบไป พี่ออสได้รับฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจเลยฮะเอาละครับได้อยู่ที่ วี พี หัวหินดึงมาดึงได้เข้าไปเล่นหมุนกลับมาสามสิบหก สามสิบหก สามสิบหก ออกมาด้านซ้ายแทงเข้ามาในคนเดียวยิงติดเซฟเอาละครับนพรัตน์ดึงขึ้นมาเอาลุยแล้วไม่ทันนะครับโอ้โห โอกาสครับตัดเกมได้แต่ยังได้ทุ่มครับนพรัตน์ไม่หอม ทุ่มมาให้เบอร์เจ็ด ทุ่มมาตรงนี้ ลากมาด้านขวาหักได้ยิงตรงนี้โอ้ยชนเสานะครับ ยังได้อยู่ตรงนี้สับบอลเข้าไปโอ้โหนะผู้รักษาประตูไปก่อน ทิ้งเข้าไปได้ ติดที่ วี ไอ พี หัวหินพักอกลงมาหัวหินสามหกสามหก ลง ออกมาด้าน ไอเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด วี ไอ พี ดึงกลับหลังเซตใหม่ครับ เอามาพลิกออกมาแล้วบอลซ้ายตัดยิงนี่โอ้โห เข้าเลยครับโอ้ผู้รักษาประตูหลงทางครับ นึกว่าจะเปิดเข้ามานะครับโดนยิงสามเหลี่ยมเลย เอาละครับ สองประตูต่อศูนย์แล้วครับ โอ้ตรงนี้ แหมไม่ดีครับ ยังได้อยู่ตีตื้นได้โอ้ยเอาละครับ เอาละครับ เอาตีเสมอเกือบ ไล่มาครับหนึ่งประตูต่อสองครับเอาละครับนพรัตน์แม่หอมมีโอกาสนะครับมีโอกาสครั้งเดียวทำได้เลยครับ ดูที่หินลงมาออกมาด้านขวา ไม่เข้าสติ๊ก นพรัตน์ทุ่มมา ทุ่มมาตรงนี้ ทุ่มมาเกี่ยวได้ครับ นพรัตน์ มาที่แม่ได้อยู่ครับได้อยู่อะไรครับ ดึงเข้าขวาลูกนี้ยิงแล้วโอ้ยตีเสมอครับสองประตูต่อสองเลยครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ สองสองนะครับยิงเข้าไป นะครับสองสองครับยิงหัวหิน โดนความเร็วของดาวรุ่งเข้าไปนะ ได้ นะครับ ไป นพรัตน์นพรัตน์ดึงดึงรอ อ้าวเตะไม่ถูกหมดแล้วครับเอาแล้วครับหัวหินโต้ขึ้น ตัดเข้ามาข้ามมาด้านกลาง สามสิบหกออกมาเบอร์สองยิงแม่ไม่ได้ครับลูกเข้ามาโดนมันได้นะครับหันกัน ยัง ออกครับเอาละครับ ทางทุ่มทางบกทิ้งบอลกลางได้เอาละครับเข้าทางหัวหิน เข้าทางเววีหัวหินออกมาด้านซ้าย ได้ได้อยู่ครับอยู่ที่เววีหัวหินข้างในแหม่จะดึงหลอกไม่ทันครับ
ระวังนะระวังระวังระวังด้วยระวังข้างหลัง
มาดูว่าตักทิ้งเข้ามาโอ้โหเปลี่ยนแกนได้สวยครับอยู่ที่เบอร์สองเบอร์สองตักโด่งไปโด่งไปถึงโอ้โหสวยครับ แหม หน้าเบอร์สองนี่น่าจะห้าสิบกว่า ใช้ได้เลยนะโอ้ โห สุดยอดเลยนะยังวิ่งได้เลย ไปที่เวพีเวพีตักเข้ามาในเปลี่ยนแกนมาที่เบอร์สองเบอร์สองดึงก็ซ้ายก็ไม่เข้าในเอาละครับได้อยู่ได้อยู่ แต่ตรงนี้ผู้รักษาประตูออกมาแย่งได้ครับเอานะครับยังได้เข้าทางอยู่ยังได้ที่หัวหินอ้าวโหลูกนี้ตัดเกมไม่อยู่ออกด้านซ้ายด้านซ้ายลูกนี้ไปติดตาล็อกกับยิงลูกนี้ไม่เข้าโอ้โหติดบล็อกยังได้ที่นพรัตน์นพรัตน์เอาละครับยังโอ้โหออกเลย ยังได้อยู่ฮะโอ้โหได้ตั้งเตะออกมานะนพรัตน์ของเรา ตักทิ้งมาไม่ถึงครับปล่อยออกไป น้ำอัดลมด้านในนะครับน้ำส้มด้านนอกนะครับพี่หนุ่งหนิงจากเพชรบุรีนะครับพี่สาววัฒนานันท์นะครับ มะม่วงแช่อิ่มก็มีนะครับสี่สิบบาทอร่อยมากเลยครับ
ไอ้นี่ไงไอ้เบนซ์ไงไอ้เบนซ์ล่างมีไอ้เบนซ์จับ
ได้อยู่ เอาละครับล้มความล้มหงายไม่เป่าครับฟังเสียงนกหวีดด้วยครับไม่เป่าไม่ให้ต้องหยุดนะไม่ต้องหยุด
บ๊อบบ้า
เอาแล้วได้อยู่ที่เวพีลูกนี้ดึงมาที่เบอร์สองยิงแม่ผู้สาวตัวเอาเซฟสุดยอดเลยนะครับสุดยอดเอาแล้วครับเตะมุมนะ เอาทุ่มมายังทุ่มอยู่ทุ่มไป โอ้โห ยังได้อ่าลูกนี้ไม่ ทางโน้นนะครับเตะลีกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพวกนะครับพวกนักกีฬานะครับวันนี้ เอาเอ้ยโอ้โห เข้ามือเสาประตูนะ ยิงลูกนี้ผู้สาวโอ้โหปลาช่อนหลุด โอ้โหปลาช่อนปลาช่อนหลุดเลยลูกนี้โอ้นิดเดียว เอาละครับโอ้ทีม วี ไอ พี ยังได้ ลุกคืบหน้าขึ้นเลยโดนเข้ามาตรงกลางโบกทิ้งออกมาได้ นะครับปล่อยออกนะครับ นี่คุณอานี่ห้าสิบกว่าแน่นอนครับ สิบเจ็ดออกไปด้าน ซ้ายสามสิบหก สามสิบหกเดินกลับมาไปผู้สาประตูเลยครับผู้สาประตูทำไงครับเตะข้าว แม่นิดเดียวเกือบเกือบเข้าทางก็ต้องรับยังได้อยู่ครับอยู่แล้วได้ได้แม่เอายังได้อยู่ เตะทิ้งมาเอาสิบบล็อก เอาละครับต้องมารับได้ได้เปล่าปั๊มกันบอลกันอยู่แย่งบอลกันอยู่พุกคิกพุกคิก อ้าวยังได้อยู่อ้าวยังไงครับ โอ้โหนิดเดียว โอ้ยต่อก็ลุยแหลกดีจริงเรียบร้อยฮะเอาดูเพื่อนด้วย ไม่ไม่ไม่มีอะไรฮะหมด หมดกระเป๋าเลยวิ่งหมดกระเป๋า เอาละครับเตะบอลนะครับตัวมาได้ไม่หอม เอาละครับ ผู้สาประตูนี่เซฟดีแต่ช้านะฮะยังมีโอกาสนะครับตัวพนัท ปักมาเสาสองโกงทิ้งเข้ามาได้โดย วี ไอ พี ผู้หญิงเอาละครับโต้กลับหรือเปล่าอ้าวโอ้โห ตัวนี้ล้มเสียทรงเลย ตัวนี้เร็วมากเลยครับเบอร์สิบนี่โอ้โห ช่วยได้นะเอาละครับที่สองสองโดนตัดทิ้งออกไปได้ นะครับสองทิ้งมา ทิ้งมาง่ายๆตรงนี้สองอีกทีนึง ออกซ้าย ถึงมือผู้สาประตูครับ มาทิ้งออกมา ออกมาแล้วซ้ายตรงนี้ได้อยู่ครับวีวีหัวหินออกมาโอ้โหเลยไปนิดนึง